สิบ่ฮอดสามสิบกว่าอยู่บ่วะ บ่ ป๊าดฮ้อนคักแท้วะฮ้อนแต่เช้าอีหลีมื้อน่ะ โอ้ อ่า เลิกงานแล้วปั่นจักรยานกลับบ้านดีกว่า สิ้นสุดแล้วครับผมสำหรับการทำงานเดือนที่หกของปีสองพันยี่สิบสี่เดี๋ยวผมสิสรุปสู่ฟังนะครับผมว่าได้ โอ ที เท่าไหร่ทำงานไปจากมือนะครับผม เฮ้ยฮ้อน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ เข้ามาพบกันบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมก็ออกกะครับ อาทิตย์นี้ได้เฮ็ด โอ ที อยู่สี่มื้อครับผมพี่น้อง กะสิ้นสุดแล้วสำหรับเดือน ที่หกของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมเฮ็ดงานไปเท่าใดจังไหนเดี๋ยวฮอดบ้านของผมที่สรุปสู่ฟังนะครับผม ได้โอไปจากสมงสำหรับเดือนที่หกเนาะ แล้วก็เฮ็ดงานไปจากมื้อเดี๋ยวมื้อนี้สิให้เบิ่งบรรยากาศ ระหว่างทางจากโรงงานไปบ้านนะครับผม ก็สิถ่ายบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่ง กะถ่ายหลายคลิปแล้วล่ะนะครับผมแต่กะ แต่ว่าแต่แต่ละมื้อมันก็มีแนวให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆนะครับผม เออ ตะกี้ถ่ายนาทุ่งนี่ก็ยังบ่ได้เกี่ยวเข้าบาเล่เท่นะครับผมซึ่งมื้อนี้เกี่ยวแล้วนะครับนี่ นี่สิเป็นละแวก ระหว่างทางเดี๋ยวนะบ่แม่นละแวก <laughs> ระหว่างทางกลับบ้านครับ โอ้เมื่อยฮ้อนครับผมผู้ใดมาญี่ปุ่นช่วงนี้กะ โอ้บ่ต้องเตรียมหยังมาหลายพี่น้องเตรียมเตรียมใจมาอย่างเดียวนะครับเตรียมใจมาอย่างเดียวก็พอแล้ว หนึ่งเรทเงินสองอากาศโคตรร้อนเลยตอนนี้นะครับผม แต่นี่ไปหาอีกเดือนแปดเดือนเก้า อากาศนี่โอ้จังอยู่ อีกจากประมาณสองเดือนกว่านะครับผมอากาศอยู่ญี่ปุ่นนี่ย่างร้อนแล้วผมจะบอกไว้โลด บ่แตกต่างกับบ้านเฮาเลยนะครับผมเผลอๆอยู่นี่ร้อนกว่าอีกนะครับผม แล้วก็มันก็ร้อนคนละอย่างกันพี่น้องอยู่นี่มันจะร้อนออกเหนียวๆ นะครับผมความ ผมว่าความชื้นมันน่าจะหลายกว่าบ้านเฮานะ ร้อนมันจะเหนียวเหี้ยมันมันบ่คือบ้านเฮาแหม ผมว่าบ้านเฮามันจะเป็นร้อนแบบแห้งๆร้อนแบบแห้งๆแซ่บๆจังได๋บุอยู่นี่มันเป็นร้อนเหนียวร้อนจังได๋บุ นะครับผมบ่ได้บ่เชื่อก็ลองเอาเบิ่งช่วงหน้าร้อนญี่ปุ่นนะครับผม หน้าร้อนก็ร้อนไปแต่ตาย หน้าหนาวก็หนาวไปแต่ตายเดี๋ยวเบิ่งสวนผักคนญี่ปุ่นครับนี่ ระหว่างทางกลับบ้านนี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เฮ็ดดีไว้เบิ่งเขาเป้งน้ำเฮ็ดหยังเฮ็ดดีดีดี บ่คือบ้านเฮาเด้นะครับผม อืมว่ะ มันอันนี้เกี่ยวเข้าออกเบิดแล้วนะครับผมเขียวๆอยู่พูนนี่ก็จะเป็นข้าวไอ้ เขาเพิ่งดำเข้านะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมว่างๆก่อนผมจะ ไปหาขี่รถไทยให้พี่น้องเบิ้งให้เบิ้งนาเขานะครับผมว่าเข้าบ้านเขางามส่ำใดแล้ว เขาดำมาได้น่าจะได้เดือนเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาเครื่องแข้งแล้วเข้าบ้านเขานะครับผม เดี๋ยวผมตื่นขึ้นก่อนมื้อนี้ละมั้งคันแม่นนอนนอนตื่นตะเวนเนาะเพราะฉะนั้นเกิดเมื่อไหร่ว่างๆก่อนผมจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่า บ้านเมืองเขามันเป็นยังไง เข้าน้ำซ้ำปลาบ้านเขานะครับผม แล้วก็ระบบการเป้งน้ำเข้านาบ้านเขามันเป็นยังไงผมสีพาไปเบิ่งนะครับผมแล้วคลิปหน้าพุ่นละเนาะนี่ครับผมงามงามนี่พี่น้องผมสะอ้อนสะอ้อนสะอ้อนเข้าบ้านเขานะครับผม นี่ งามอีหลีสะอ้อนแฮง มันแตกต่างจากบ้านเขาคักอีหลีนะครับผมแต่บ้านเขาก็เล่นปุ๋ยหลักหลักหนักคือกันเด้ นะครับผมพี่น้องปุ๋ยนี่ก็บ่ต้องบ่ต้องพูดถึงหนักคือกันบ้านเขาก็เลยเนาะ นี่ครับ โอ้ไงฮ้อน ฮ้อนแฮงครับผมสิไปใส่ก็ยากที่บัดยามนี่นะครับผม ทุ่มครึ่งสองทุ่มแล้วฟ้ายังบ่ทันได้มืดค่าบ่ได้เด้พี่น้อง หน้าฮ้อนญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้จังบ้านฮ้อนล่ะมั้งแต่ว่ามันก็สิ ฮ้อนคนละแบบคนละอย่างอย่างผมว่าหั่นล่ะนะครับผม อันนี้ก็ฮ้อนแล้ว นี่สวนผักเขาหลายหลายคนญี่ปุ่น ปุ่นครับผมย่างงามเลย ระวังนะครับผมผู้ใดมาญี่ปุ่นจะไปหาลอยเอาของเขาเด้อ เขาจะมักติดกล้องไว้นะครับผมตามสวนเขานะ ระวังนะครับผม คันเอาก็เอาเอาให้เป็นนะครับผมพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับผมเขาจะมักติดกล้องไว้เขาจะซ่อนกล้องไว้เสียงกล้องไว้เด้นะครับผม ระวังดีๆนะครับซุมื้อนี้อันตราย เฮ้ฮอดแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว นี่ เบิ่งผัก เราซื้อดินมาปลูกผักไหม ผมนะผมผักไอ้รอด เบิ่งผักผมบุญ โอ้ผักที่เหี่ยวแต่ว่ามื้อนี้ มื้อฮ้อนมื้อฮ้อนครับผมพี่น้องขนาดแต่เช้าเด้นะผักยังเหี่ยวขนาดนี้นะ เบิ่งพุ่นครับ ผักเหี่ยวขนาดเลยปะ เราสิได้หดน้ำอยู่เมื่อวานนี้สายยางแตกครับผมนี่ บ่รู้ว่าผู้ใดมาปิดน้ำให้ผม น่าจะแม่นบ้านหลังนั้นมาปิดน้ำให้นะครับผม บ้านไอ้เปรูมั้ง คนบ้านนี้เขาขายปิ้งไก่เขาขายพวกไก่อบอิหยังอยู่ ผมก็บ่รู้ว่าผู้ใดมาปิดน้ำให้เนาะ หลายเที่ยแล้วเด้สายยางนี่แตกนะพี่น้องแต่กี้ยาวฮอดคูนนะครับผมวันนี้เหลือฮอดนี้นึงจะได้ไปหาซื้อใหม่อยู่ นะครับผมเดี๋ยวเปิดน้ำก่อน ผมบ่ได้ปิดวาล์วมันไว้ผมเปิดไว้แล้วนี่สายยางมันแตกสายยางมันอาจจะเก่าแล้ว นะครับผม เดี๋ยวหดผักก่อนเดี๋ยวผมสิไปไล่สู่ฟังว่า เดือนบางยานี่เฮ็ดงานไปเท่าใดนะครับผมเฮ็ดงานจากมื้อได้โอทีเท่าใดผมจะสรุปสู่ฟังนะครับผม นี่แหละกิจวัตรประจำวันพี่น้องหลังเลิกงานซุมื้อซุมื้อ หดผักปลูกไว้พอได้เก็บกินอยู่ครับ เอาผักที่เหี่ยวแต่เช้าแล้ว อืมครับผม เรียบร้อย มาหดลายดอก มึงมาแค่เล่นครับ มาแค่เล่นดูดูพี่น้องไง มาแค่เล่นครับผมนี่ มาแค่เล่นมักมะละ มะละหน่อยนี่สิได้กินบ่นะครับผมนี่ มะละ อันนี้ผักบุ้งจีนเบิ่งผักแพรวผมบ่เนาะ ผักแพรวย่างงามเลยครับผม คุณ คุณผักอะ อัปเดตผักอีกก่อนนะครับผมนี่ คุณ อันนี้บัก ทั่ว บักทั่วต้นบักพริกหยวก นี่ครับผม อู้ยันบ่ได้กินอยู่นะมะละผมมันแห้งแล้ว เคียมันจะตายแล้วนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าเดือนนี้ ทำงานไปกี่วัน ได้ โอ ที เท่าไหร่นะครับผม สิได้เท่าใดโอ้เดือนนี้เนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยมี โอ ที ช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เรทเงินก็ถูกถูก เรทเงินอยู่ยี่สิบสองนิดนิดนึงนะครับผมพี่น้องผู้ใดซื้อมาก็คิดดีๆนะครับผมอู้ มันบ่คุ้มค่าดีนะครับผมสิเสียเงินมาแบบแพงๆนะ นะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันเดือนที่หกของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมนี่ ทำงานไปยี่สิบเอ็ดวันนะครับผม นี่นี่ให้งานยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ครับผม วันทำงานยี่สิบเอ็ดวันนะครับผมได้ โอ ที อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับผมพี่น้อง ทำงานยี่สิบเอ็ดวัน โอ ที สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับเดือนที่หกของปีสองพันยี่สิบสี่เดี๋ยววันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมเราค่อยถามมาเบิ่งนำกันว่า เงินออกมาแล้วสิได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทายสู่เบิ่งนะครับผมแล้วก็ขอฝากในเด้อสำหรับผู้เพิ่นสิมานะครับผมพี่น้องก็ศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อนนะครับผมแล้วก็เบิ่งเรทเงินซะก่อนพี่น้องเบิ่งทิศทางเรทเงินก็ว่ามันสิไปจังใดมาจังใดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ เรทเงินถูกแฮงนะครับผมผู้ใดสิมากะอู้ ผมก็คิดหนักนำอยู่เด้นะครับผมคันสิมาแบบหมู่ผมเนาะคันถ้าคันถ้าอยากมาอีหลีผมแนะนำให้มากับรัฐบาลนะครับผมพี่น้องหรือว่าโครงการ ไอ เอ็ม Japan นะครับลองเข้าไปสอบถามเขาเบิ่งว่า มันเปิดสอบเปิดรับช่วงใดก็ลองไปติดต่อสอบถามทางกรมแรงงานเบิ่งเอาไปทางกระเซิร์ชเบิ่งในเน็ตเอานะครับผมว่าเขาจะเปิดช่วงใดเนาะ นะครับผมก็บ่อยากให้มาคือจังบริษัทจัดงานคือจังหมู่ผมนะครับผม บ่อยากให้มาบริษัทจัดหางานคือจังหมู่ผมนะครับนี่มันเสียมาเพียงพี่น้องเสียมา สองแสน สามแสน บ่ได้ซัวซัวเร็วๆซัวเฮาได้มาเสียเบิดเสร็จเบิดซุอย่างแล้วนะครับผมแล้วบัดนี้ เฮาสิมาเอาเงินเดือนนี้นี่มันบ่ได้หลายอย่างที่คิดนะครับผมญี่ปุ่นมันน่าจะเป็นประเทศที่ว่าขายฝันของหลายๆคนก็ได้ญี่ปุ่นมันน่าจะเป็นประเทศที่ ประสบความสำเร็จของหลายๆคนก็ได้แล้วก็ขายฝันของอีกหลายๆคนก็หลายคือกันนะครับผมมันก็มีปะปนกันไปแต่ว่าส่วนมากเงินอยู่ตอนนี้มันมันมันบ่ได้หลายเพราะว่าค่าเงินมันถูกนะครับผมแล้วก็ ของใช้แนวอยู่แนวกินค่าครองชีพของแพงนะครับผมพี่น้องอีหลีของแพงนะครับผมของแพงแล้วก็ล่าสุดนี่ก็จะได้เสีย ภาษีท้องถิ่นแล้วก็ภาษีรายได้อย่างอีกหลายอย่างอีกนะครับผมพี่น้องมัน มันหลายอย่างนะครับผมจังผมเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังหั่นล่ะนะครับผมผู้ใดสิมากะ ศึกษาข้อมูลให้ดีสักก่อนนะครับผมบ่ซั่นก็มากับรัฐบาลเอานะครับผมอย่ามากับบริษัทจัดหางานมันเสียมาแพงมันบ่คุ้มค่านะครับผมอันนี้บอกกันตรงๆรถเนาะเอาสละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็เป็นคลิปอ่าสิ้นสุดการทำงานของ เดือนที่หกของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมสรุปแล้วทำงาน ยี่สิบเอ็ด วัน โอ ที สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับผมพี่น้องเดี๋ยววันที่สิบห้า กรกฎาคมผมสิมาทายสู่เบิ่งว่าเงินออกมาแล้วเหลือหักแล้วสิได้เท่าใดอีหยังจังใดนะครับผมแล้วก็ เอาไว้กินไว้ใช้เท่าใดจะได้ส่งบ้านเท่าใดเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอตัวอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผมพี่น้องแล้วก็ขอฝากกันแน่นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเนี่ยผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้สามช่องทางครับผมพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซังชาแนลนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมนอนหลับฝันดีครับ